เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องของ มาร์ค โซลเทล อีกเช่นเคยนะครับผม และในวันนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกม เดิมนะเกมเจ้าเก่าของเราเลยนั่นก็คือ Bleach Brave Souls ที่เคยดูดเพชรเราไปนะครับผม ก็ในวันนี้นะเราก็จะมาสุ่มกาชาใหม่กันนะก็มีกาชาใหม่เข้ามา2กาชานะ ก็จะเป็นกาชาฟรี1กาชานะก็คือ กาชา Brave Souls กับกาชา Burn the Witch นะครับผม ก็ไอ้เจ้ากาชา Burn the Witch นี่มันก็จะมา2ตู้นะก็คือแบบตู้ตัวมันเองหรือเปล่าเนี่ยเดียวๆกับตู้ที่มันไอ้นี่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าที่ผมต้องทำคลิปสุ่มเลยเพราะว่า มีน้องหรือเพื่อนๆคนหนึ่งทักมาบอกนะว่าถ้าเกิดว่าตัวใหม่เข้ามาตัวเดียวเนี่ยมันจะไม่มีตู้แยกแต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาหลายตัวมันจะมีตู้แยกเพราะฉะนั้นไอ้กาชานี้เนี่ยผมก็จะไปสุ่มตู้แยกของแต่ละคนแล้วกันหรือไม่ก็เอาแค่อิจิโกะอย่างเดียวก็พอมั้ง รู้สึกว่าอิจิโกะมันเท่แค่นั้นอะ เก่งไม่เก่งไม่รู้รู้สึกว่ามันเท่แต่นี่มันตัวใหม่ไง ก็คือเจ้าบูโน่ นี่เลย พ่อมดน้อยบูโน่โดเรมี ก็วันนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับผมก็ไป น่าจะเอาสัก6 step แล้วกันเนาะเพราะว่ามันครั้งแรกมัน50ประมาณนั้นแหละ ก็ในส่วนของอัตราได้ก็คือจะไม่มีนอก rate นะ ข้อดีของกาชานี้นะครับผมแต่คือปัญหา อยู่ที่ว่าตู้เนี้ยเรามี2ตัวนะก็คือเจ้ากระต่ายน้อยกับเจ้าหญิงองค์ดำ นี่แหละ ที่เรามีแล้ว ที่เหลือเรายังไม่มี โอเคไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จะไปสุ่มกันเลยแล้วกัน ไป50เพชรแรกไปไอ้หนู ปะผีเสื้อ3ตัว ไม่ปฏิเสธไม่น่ามามั้ง ใช่ไหมข้าคืออลันคา อ๋ออันนี้ตัวสีดาว เราจำได้ไอ้เขาหลงไอ้ชาวหลงไม่น่ามามั้ง3ตัวแบบไม่มีเอฟเฟกต์ โอ้แล้วก็เป็นตัวที่เราแบบมีอัพเพชรหมดแล้วด้วยเนี่ย ไม่เลือกเลยอู้มีกิมจอ4ดาวด้วยแฮะไป step แรกครับผม มา3ตัวให้ดีใจทำไมวะเนี่ย โอเคตู้นี้เราก็หวังให้เจ้าบูโน่แล้วกันไป step ที่2ลุย ไอ้หนู ตัวเดียว ปฏิเสธไหมไม่ปฏิเสธอีกข้าม ชึบโอ้โหมีแต่ตัวที่อัปเกรดแล้วทั้งนั้นเลยอะ ไม่นะ ตู้ที่3โอ้โหมาแบบแนวกิมโจอีกแล้วเนี่ย โอเค เอ้ย เรียบร้อย โอ้ตกใจหมดไอ้หนู อย่าเล่นอย่างนั้นอีกเลยนะ เตรียมใจ เสียงผู้ชายแฮะ ว้าว บูโน่ บูโน่มาเลยอะบูโน่ ไอ้ยาให้มันได้อย่างงี้เถอะ ว้าว โอเคไปมาอีกไหมมาอีกไหม อู้บูโน่มาบูโน่มา ให้ตายสิวุ่นวายเหลือเกิน อู้อุคิทาเกะจูชิโร่นี่เราได้แบบไอ้ ที่มันมาใหม่เมื่อ2 เดือนที่แล้วหรือเปล่าจำไม่ผิดนะ ถ้าคืออลันคาโอ้อลันคาแนวใหม่แฮะ โอ้ เอโดราโด ชื่อนี่ ออกแนวแบบลาตินสเปนมากเลย ไม่น่ามาแล้วมั้งมาตัวเดียวเองโอ้โห ในที่สุดเราก็ได้ครับผมคุณผู้ชม จะสุ่มต่อดีไหมวะเนี่ยไม่น่าสุ่มต่อแล้วกัน สงสัยต้องพอแค่นี้แล้วแหละไหนๆมูโน่ก็มาแล้วนะ เจ้าหนู <laughs> เราแค่อยากได้ตัวหน้าตู้แล้วกันที่เหลือแล้วเราค่อยไปวัดดวงเอา ตอนนี้เราโดนตู้กิมโจดูดไปอย่างเยอะ ก็เหมือนเดิมครับผม เราก็จะ แนวทางของเราก็คือเราก็ ไป ดูนี่เลยเจ้ากิมโจตัวเนี้ยที่มันดูดเพชรผมไป แล้วก็ไปเปิดตู้แยกได้เฉย แล้วก็ส่วนตัวอื่นก็อ้อนี่ผมลืมบอกไปแล้วว่าผมก็เริ่มอัพ อะไรนะที่มันเป็นเลเวล200แบบสีแดงแหละ ก็อัพตัวนี้ไปนี่เอาไว้ลง PVP นะเพราะตอนนั้นเกลือจัดๆเพราะฉะนั้นเลยเราต้องเล็งที่ PVP แล้วก็กิมโจ เห็นน้องๆหลายคนบอกว่ามันสามารถลงด่านได้ก็อัพไว้ เอลเลียนนี่ก็คือไม่มีอะไรมากชอบมันดูน่ารักดีแค่นั้นนะ ถามว่ารู้จักไหมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ส่วนอุทิทาเกะนี่ก็ เห็น คลิปแรกๆที่บอกว่าเป็นตัวลูกรักของเพื่อนๆน้องๆที่คอมเมนต์มานะ ก็ไอ้ส่วนตัวนี้เป็น จะว่าไงดีอะ มันชาร์จได้มันเท่แค่นั้นแหละก็เลยอัพให้มันไม่รู้เก่งหรือเปล่าแค่นั้นแหละ โอเค แล้วก็ตัวนี้แน่นอนที่ใครๆหลายคนบอกว่ามันเก่งก็เลยอัพไว้ ส่วนตัวนี้ก็ลง PVP ก็เลยอัพไว้ ก็ตอนนี้ผมก็อัพแบบ จะ200ครบทุกตัวแล้วนะแล้วก็คือ150ครบทุกตัวแล้วแหละ เพราะว่าตอนนั้นแบบโอ้ไม่ครบดีนี่ไงขาดไอ้เจ้าตัวนี้ มันชื่อว่าอะไรวะเนี่ย เบียคุยะ เพราะว่าตอนนั้น จะบอกว่าไงเดีย เกลือจัดๆเลยตัวแบบต้องอัพ ส่วนไอเซนนี่ก็6ดาวไม่มาก็ขอให้มันนี่กันส่วนไอ้นี่ลูกรัก ก็คลิปนี้เราก็ได้เจ้าบูโน่มาแล้วอย่างเท่เลย ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปปลดล็อกกัน กดไปเลยเรามีนี่เยอะเราเตรียมไว้แล้วไอ้หนู มาอย่างนี้แหละ เพี้ยวสุดอย่างน้อยก็มาแทนชดเชยเจ้ากิมโจก็ยังดีนะ เราจะได้แบบเก็บเพชรรอตู้หน้าได้ผสมไป <laughs> บูโน่มาแล้ว Burn the Witch นี่อย่างเท่เลย โอเคครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็อาจจะเป็นการมาเล่นตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะ เพราะว่าผมก็ยังไม่อยากใช้คำว่ารีวิว เพราะว่าผมไม่เคยดูปัญหา โอเคครับผมก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับ ชมกันนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ